จะมาเมืองฮอยอันนะคะ เมืองมรดกโลก อาคารนี้สวยมากเลยค่ะ อยู่ที่ฮอยอันนะคะ เมืองมรดกโลก
ทุกคนค่ะ อันนี้คือร้านกาแฟส่งที่หนูแนะนำคิว อ่าถ้าสมมติเราพาเที่ยวไปแล้วสามจุดถึงแล้วเนี่ย ไม่รู้จะไปที่ไหนไม่อยากไปเดินเล่นนู้นมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเราก็ออกทางนี้ได้เลยนะคะ เที่ยงครึ่งเราเจอกันที่รถ ถ้าพี่มานั่งตรงนี้ก็สักประมาณเที่ยงยี่สิบพี่ก็เดินไปที่รถก็ได้เนาะแล้วเราจะออกรูนี้นี่รูตรงร่มสีเหลืองนี่อ่าเดี๋ยวถ้ารู้ไปนู้นจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งฝั่งนู้นมันจะเป็นบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดที่เขาซอยบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดมาแล้วก็เลี้ยวมานี่
เบอร์เดียวกับรถเราเลย
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ยี่สิบเจ็ด
หวยออกแน่
วิธีการเดินที่นี่ง่ายมากๆ
อ่าหวยออก
ถ้าเป็นถนนเส้นนู้นนะเอา
อยู่ที่เมืองมรดกโลกแล้วเขาเรียกว่าเมืองอะไรไกด์
หอยอาน
ฮอยอัน เนี่ย มีสาวฮอยอันมาด้วยค่ะ
เจนนี่
ค่ะ
เจนนี่
ฮอยอันฉันรักเธอ แม่เริ่มเหนื่อยยังคะ
เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ
แต่พอแม่เห็นปั๊บแม่บอกว้าว แม่แม่เข้ามาในนี้
อ่าโอเคนะครับทุกท่านครับเนาะง่ายๆ แล้วก็เพื่อความสะดวกสบายเราจำไว้ตัวเลขยี่สิบเจ็ด
เจอฝรั่งจับถ่ายรูปแล้วค่ะ เราเขาไม่มองเลยค่ะ เขามองคนสวยสองคนเนี้ย นะเออเขาบอกว่า beautiful เขาบอกว่า beautiful ค่ะ เมืองฮอยอันเราจะเข้าบ้านโบราณแล้วนะคะ
นี่บ้านโบราณเหรอ
ด้านหลังนี้ค่ะกำลังจะเข้าข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูทั้งสองหลานนั้นได้เลย
อันนี้นางแบบค่ะ นางแบบเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้มีคนเขาขอถ่ายภาพค่ะ
อ่าเชิญครับทุกท่านครับ นี้นะฮะเขาจะเรียกว่าบานโบราณฟุงหึง
เขาบอกว่า beautiful
ปัจจุบันได้ซื้อในโกรับรองว่าเป็นมรดกของโลก เนื่องจากว่าได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว
อ๋อบ้านหลังนี้สี่ร้อยกว่าปีค่ะ
นะครับ ใช่เนาะอ่าเนื่องจากทำไมถึงได้ว่า
ไม้ทั้งหลัง
ทุกท่านลองสังเกตดู อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าถนนในการขาขายในสมัยก่อนเนื่องจากว่าฝั่งนู้นเขาจะติดกับแม่น้ำเวลาเอาสินค้ามาจากนู้นเขากระจายกระจายขายตามนี้
ค่ะ
แล้วก็เวลาเดินเที่ยวอยู่ที่หอยอันใช่ไหมฮะทุกท่าน ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า ทุกสี่แยกมันเหมือนกันหมดเลย เนื่องจากว่าวิธีการสร้างบ้านของเขากฎหมายเนี้ยเขาจะก็คือห้ามสร้างเกินสองชั้นนึกภาพออกไหมครับ ห้ามสร้างเกินสองสองชั้น แล้วก็ถ้าสร้างเป็นปูนซีเมนต์เขาเวลาทาสีเนี่ยเขาจะทาเป็นสีเหลือง อันนี้จะเป็นสีโบราณของเขา
ค่ะ ใช่สีเหลืองโบราณ
ส่วนถ้าเป็นบานหมายแบบนี้ทุกท่านลองสังเกตดูปัจจุบันหายากแล้วนะครับเขาจะสร้างเป็นสองชั้นเพราะว่ายังไงฮะชั้นเนี้ยเขาจะเรียกว่าชั้นหนึ่งเนี้ยใช้ในการค้าขาย โอเคไหมฮะส่วนชั้นสองเนี้ย
การค้าขายชั้นหนึ่ง
เก็บสินค้าอะไรต่างๆ เวลาน้ำท่วม เพราะว่าเป็นเมืองหนึ่งที่โดนน้ำท่วมบ่อยมากถังเคยพาลูกค้าเดินมาตรงเนี้ยน้ำเป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติฝนตกปุ๊บท่วมแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมฮะ
อืม
ก็เลยเขาจะสร้างเป็นสองชั้นชั้นสองนี่ใช้เพื่อจะได้เก็บสินค้าอะไรต่างๆในสมัยก่อน
เอาไว้เก็บของ ค่ะ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เขาได้รับรองว่าเป็นมรดกของโลกแปลกๆก็คือในสมัยก่อนเขาไม่มีตะปงตะปูอะไรต่างๆเพื่อจะใช้ในการสร้าง
อื
เขาใช้อะไรฮะลิ่ม
ม ลิ้น
นี่อืม
ใช้ลิ้น
แล้วเกี่ยวกันอย่างหนานอน
ใช่ใช่
อันหนาแน่นถึงปัจจุบันเลย
อย่างแน่นๆใช้
อ๋อ
นะครับผม
ลิ้นสอดกัน
ใช้ใช้ไม้เกี่ยว
ใช่
ไม่ใช้
กันเอง
แล้วไหมนี่ที่เราเห็นในปัจจุบันแล้วเรามีตังเราก็ซื้อไม่ได้หรอก
ตะปูนะคะ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นพวกไหมเนื้อแข็งพวกไหมสัก
ค่ะ สี่ร้อยกว่าปี ไม้เนื้อแข็ง
ไหมประดู่ไหมพะยุงปัจจุบันหายากมาก
อืม
นะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นจุดแรกส่วนสะพานญี่ปุ่นที่ท่านเห็นตรงนี้เห็นไหมปัจจุบันเขากำลังปรับปรุง
ค่ะ ค่ะปรับปรุง
ถ้าท่านไหนที่มีนามสกุลเงินแบ่ง สองหมื่นดงทุกท่านก็จะได้เห็นฝั่งหนึ่งจะเป็นรูปของลุงโฮ เทพลุงโฮของเวียดนามอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นรูปของสะพานญี่ปุ่นในแบ่งสองหมื่นดงของเวียดนาม
อืม
ในแบงก์ของ
อ๋อค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าสะพานญี่ปุ่น
เวียดนาม
คนเวียดนามไม่เรียกว่าสะพานญี่ปุ่นคนเวียดนามเรียกว่าจัวเกา
อืม
จัวแปลว่าวัดเกาแปลว่าสะพานหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยบ้านเราก็เป็นสะพานวัด
อืม จัวโก จัวโก
แต่คนไทยเราเรียกว่าสะพานญี่ปุ่นก็ถูกต้องเพราะว่าได้สร้างขึ้นมาจากนักธุรกิจญี่ปุ่นที่เขาสร้างขึ้นมาที่จะได้แบ่งแยกระหว่างชาวจีนกับชาวญี่ปุ่นในสมัยก่อนเขามาทำการขายขายตรง เขตนี้เห็นไหมฮะก็เลยคนไทยเราเรียกว่าสะพานญี่ปุ่นโอเคไหมครับอ่าสองจุดแล้วนะฮะแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือศาลเจ้าทางจะพาทุกท่านไปขอพรเสร็จปล่อยให้ทุกท่านช้อปปิ้งตามอัธยาศัยแนะนำให้กับคณะเราก็คือ เดินไปเดินย้อนกลับมาช้อปปิ้งฝั่งนี้ราคาถูกกว่า
อ
ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นราคาของยุโรปอะ
ืม โอเค
นะอ่าเดินตามหนองถังก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาช้อปปิ้งฝั่งนี้ตามอัธยาศัย
แนะนำได้ไหม
อะไรครับ
อันนี้อันนี้บ้านโบราณนะคะ ซ่อมอยู่ค่ะ ปกติมันจะเป็นโครงสะพาน เดี๋ยวจะให้ไปดูรูป อันนี้เขาขายเป็นกระดาษนะฮะ อันนี้คือสะพานญี่ปุ่นที่กำลังซ่อมอยู่ อันนี้อยู่ที่เมืองฮอยอันนะคะ เมืองมรดกโลกแหล่งช้อปปิ้ง ตรงนี้เป็นร้านทำโคมไฟค่ะ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแล้วค่ะ ตรงนี้ศาลเจ้านะคะ
ถ้ามาถึงเมืองฮอยอัน เนื่องจากศาลเจ้าเนี้ยถ้าทุกท่านลองสังเกตนะศาลเจ้าที่อื่นน่ะหนึ่งก็คือเขาจะนับถือเจ้าแม่กวนอิมพระพุทธรูปพระสังกัจจายใช่ไหมฮะแต่ศาลเจ้านี้จะนับถือสองอย่างให้ชาวเวียดนามเขามาขอพรในสมัยก่อนก่อนที่จะไปสู้รบกับทุกอุปสรรคเขาต้องมาขอพรกับศาลเจ้าแห่งนี้ผมก็อยู่ตรงกลางเขาจะนับถือก็คือเจ้าพ่อกวนอู นักต่อสู้แห่งซื่อสัตย์ใช่ไหมฮะแล้วก็ส่วนในสมัยก่อนก่อนที่จะออกไปเดินทางกับทะเลทางบกทุก
กวนอู อืม
สู้รบกับทุกอุปสรรคคนเวียดนามต้องมาขอพรกับศาลเจ้านี่เหมือนกันฝั่งซ้ายมือเขาจะนับถือก็คือเจ้าแม่ทับทิมโอเคไหมฮะก็เลยตอนนี้
อ๋อ
เรียนเชิญคณะเราไปขอการเดินทางสุขภาพการงานโอเคไหมครับ
ปุ่นซ่อมนะคะ เมื่อก่อนเราเคยเดินเข้าไป ตอนนี้ตอนนี้ก็ซ่อมอยู่ เหลือซากอยู่แค่นี้ค่ะ